ครับ FCI Used Car วันนี้กลับมาผมกับ IZE Used Car นะครับ จัดรถบ้านพิเศษคัดเกรด A มานำเสนอพี่ๆ FC IZE Used Car นะครับผม คันนี้คือ Toyota Corolla All New Altis นะครับผม All New Altis โมเดล เกือบจะเป็นปัจจุบันเลยนะครับผม คันนี้ 2 มือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับผม คันนี้ปี 2014 จด 2015 นะครับ เป็นโฉมโมเดล Toyota Corolla All New Altis นะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ 1.8 ตัว E นะครับผม 1.8 ตัว E เครื่องยนต์เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม อยู่ในสภาพที่ดีได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับคันนี้ รถคันนี้เซอร์วิสที่ศูนย์บริการตลอดนะครับผม เจ้าของเก่าทำงานบริษัทเอกชนนะครับผมทำงานบริษัทเอกชนนะครับผม สีสันโดยรวมเงาฉ่ำสวยงามทั้งคัน ผ่านการเก็บงานต่างๆ ของร้านเราเรียบร้อยแล้ว ถอดซัก ถอดฟอก ถอดสปา ขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ อย่างยางนะครับ เลือกใช้เป็นยางมิชลินนะครับผม ยางมิชลินทั้ง 4 เส้นนะครับ ขอบ 16 เดิมจากโรงงานนะครับ ยางเป็นยางปี 23 นะครับ พี่ๆ FC ที่ได้ไปไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยางอีก 4 ปีได้เลย หรือ 50,000 กิโลสบายๆนะครับผม คันนี้ยังมีประกันชั้น 1 เหลืออยู่ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นรถสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม และที่สำคัญคันนี้มีความพิเศษนะครับผม เจ้าของนะครับเพิ่งติด LPG ถังแคปถังโดนัทหัวฉีดมาได้ไม่ถึงปีวิ่งมาสำหรับ LPG ยังไม่ถึง 10,000 กิโลเลยนะครับ บางท่านถามว่าติดมาทำไมติดมาแล้วขายรถทำไม ตอนที่เขาติดนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้รถคันนี้เขาย้ายที่ทำงานใหม่และระยะทางจากบ้านอ่ะมันไกลเขาจึง ตัดสินใจเอาไปติด LPG นะครับ แต่ด้วยติดได้แล้วใช้ได้แป๊บเดียวสุดท้ายออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นตัวไฮบริดนะครับผมไปเป็นตัวไฮบริดนะครับผม จึงนำคันนี้มาแบ่งปันพี่ๆ FC ที่อยากได้รถรุ่นนี้ใช้งานนะครับผม ส่วนของ LPG นะครับ ติดตั้งมาต้องมี 3-4 หมื่นบาท ใช้งานกันยาวๆ สบายๆ ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้คือใช้สบายเลยครับ ใช้ได้เป็นแสนกิโลเลยนะครับ แล้วออติสกับ LPG เป็นเพื่อนซี้กันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับผม รถโดยรวมพร้อมใช้งานเราเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้วทั้งงานช่วงล่างงานภายในนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับผมไฟหน้าขัดให้แล้วใสๆแบบนี้นะครับผมออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ 1.8 ตัว E นะครับดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั่วไปนะครับผมพับข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมและเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 240,000 กว่ากิโลเท่านั้นแท้ๆแท้ๆนะครับผม 240,000 กว่ากิโลเท่านั้นแท้ๆนะครับรถไม่มีการดัดแปลงแต่อย่างใดเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างวิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยงามจริงๆนะครับผู้หญิงใช้งานครับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนเพลงลดเพลงนะครับเพิ่มเสียงต่างๆจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับผมภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ All New Corolla Altis นะครับผม All New Altis นะครับผม 1.8 ประหยัดด้วยนะครับแล้วยิ่งคบกับ LPG ตกแล้วกิโลละแค่บาทเศษๆเท่านั้นนะครับบาทเศษๆเท่านั้นนะครับไม่ถึง2บาทด้วยนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายสบายกว่าตัวหน้าแบนสบายกว่าตัวหน้าหมูแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็น all new นะครับผมห้องโดยสารกว้างขวาง รูปโฉมทันสมัยแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเครื่องดูโอคือเครื่องตัวโมเดลปัจจุบันเลยนะครับ เป็นเครื่องตัวโมเดลปัจจุบันเลยนะฮะกุญแจมีเป็นรีโมทมาเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผมฝาท้ายสามารถเปิดผ่านกุญแจได้เลยนะครับ ฝาท้ายสามารถเปิดผ่านกุญแจได้เลยนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผมซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแต่งสีโป๊สีแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะน็อตไม่เคยถอดนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมและที่สำคัญตัวรถคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับผมคุณประหยัดค่าประกันชั้นหนึ่งคุณประหยัดค่ายางคุณประหยัดค่า service ต่างๆ ไปได้เลยนะครับซื้อรถจากร้านเราไปซื้อไปใช้งานนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมอะไรเพิ่มเติมและได้รถปีใหม่ๆด้วยนะครับหลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการเจาะ หมายถึงว่าไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการทำสีแต่อย่างใดหลุมอะไหล่ก็จะมีริ้วรอยตามการช่วยงานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น LPG ถังนี้เพิ่งติดมาเนี่ยติดมาเมื่อเดือน 3 ปี 24 นะครับใช้ไปยาวๆเลยครับ 10 ปีสบายๆนะครับเอาไปติดเองชุดนี้นะครับต้องมี 3-4 หมื่นบาทนะครับสมัยนี้นะฮะเติมเต็มถังวิ่งได้ไกลหลายร้อยกิโลเลยนะครับผมนี่นะฮะเติมเต็มถังวิ่งได้ไกลหลายร้อยกิโลเลยนะครับผมนี่นะครับใครที่ มีตัวเลือกนะครับอยากได้รถ พลังงานทางเลือกใช้งานนะครับไม่จำเป็นต้องรถไฟฟ้ารถรุ่นนี้นะครับราคาก็เบาๆนะครับได้ all new แบบนี้ไปใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับออติสเป็นรถที่อึดถึกทนแม้แต่จะคบกับ LPG ยังไงก็ทนนะครับเพราะว่าเขาผลิตมาเพื่อ support เพื่อเป็นการรองรับกันอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อรถไฟฟ้าหลายๆแสนบาทหรือหลายล้านบาทราคาร่วงเร็วซื้อรถแบบนี้ใช้ก็ได้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับผมนี่นะฮะ ภาษียาวยันปี 68 นะครับคันนี้ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนคานเดิมจากโรงงานไม่มีการทำสีแต่งสีแต่อย่างใดเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็หล่อยงหล่อเย็นต่างๆ ใช้เป็นของศูนย์บริการอยู่แล้วนะครับผมศูนย์ของ Toyota นะครับเพราะว่ารถคันนี้ส่วนใหญ่จะ service ที่ศูนย์ Toyota เป็นหลักหรือ อู่ด้านนอกเป็นหลักนะครับผมอู่ด้านนอกชั้นนำเป็นหลักนะครับแต่ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ All New Altis นะครับกว้างกว่ารถรุ่นเก่าอีกนะครับผมกว้างกว่ารถตัวเก่าอีกนะครับผมวิทยุเดิมจากโรงงานพวงมาลัยมีแอร์แบ็กปรับเสียงได้ นะฮะคอนโซลสวยงามนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาในตลาดราคากลางๆ ก็อยู่ 200,000 ปลาย 300,000 กว่านะครับผมนี่นะฮะแม้แต่ตัวแท็กซี่ปลดป้ายรุ่นนี้เองยังขายอยู่เกือบ 200,000 บาทเลยนะครับผมนี่นะฮะคันนี้ไม่แพงนะครับ น้องขายให้ในราคาเบาๆไปเลยนะครับพี่พี่ FC 299,000 บาท 299,000 บาท ถูกกว่าตลาดแน่นอนนะครับ ราคานี้จัดโปรเล้าๆไปให้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม ฟิล์มรอบคันลูกค้าเก่าเลือกใช้เป็นลามิน่านะครับผม เฉพาะฟิล์มก็หลักหมื่นแล้วนะครับผมลามิน่าเนี่ยหลักหมื่นกัน UV ได้ดีกันความร้อนได้ดีนะครับผมใครที่อยากได้เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวรถพร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเครื่องเกียร์จบๆช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมที่สำคัญสีภายนอกสวยมีประกันชั้น1นะครับยางปี 23 ของมิชลิน เอาไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ยางไม่ต้องเปลี่ยน 4-5 หมื่นโลประกันชั้นหนึ่งไม่ต้องต่อนะครับ ยังไม่ต้องทำเองนะครับ ยังไม่หมดภาษียังไม่ต้องต่อนะครับ สีก็ยังไม่ต้องทำเครื่องเกียร์ไม่ต้องทำช่วงล่างไม่ต้องทำซื้อไปเติมน้ำมันขับกลับอย่างเดียว มีหน้าที่แค่ซื้อเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจมีรถอยู่แล้ว อยากจะให้ลูกหลานใช้งาน หรืออยากจะให้ญาติใช้งานแชร์ออกไปครับผม รับรองญาติท่านได้รถดีๆ ไปใช้งานแน่นอนนะครับใครอยากเปลี่ยนรถอยากอัปเกรดเรายินดีรับเทิร์นทุกคันที่มีเอกสารพร้อมโอนนะครับสามารถโอนเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ได้เรายินดีรับเทิร์นทุกคันนะครับผมหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับ TOYOTA ALL NEW ALTIS ปี 2014 จด 2015 1.8 ตัว E 20,000 ในเล่มญาติกัน มีประกันชั้นหนึ่งยางใหม่มิชลินเข้าศูนย์บริการตลอดฝากกันไว้ด้วยเกรด1ในพันเลยก็ว่าได้ขอบคุณครับ